สวยห้างแตกคนนี้กันหน่อยดีกว่าสำหรับนางเอกสุดฮอตตลอดกาลคุณอั้ม พัชราภานั่นเองค่ะเมื่อวานนี้มาในพรี
อืม
โอ้โฮสวยจังเลยอะ
เซนเตอร์ บทบาทพรีเซนเตอร์สวมมงมาด้วยจ้ะสวย
สวย
เอ๊ย
ขนาดไหนจะให้ดูนี่นะคะ
โอ้โฮ
สวยจริงๆนะ
คาดผมแบบเหมือนมงกุฎเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยประดงประดับประดาอุ้ยสวยจริง
อา
เออ
คนในห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยต้องหยุดช้อปปิ้งกันก่อนขอดูความสวยของพี่อั้มด้วยตาตัวเองก่อนแล้วเจอพี่อั้มทั้งทีนี่นะนอกจากพี่อั้มจะมาอัปเดตเกี่ยวกับงานแสดงทั้งหนังเรื่องทิดน้อยเขากำลังถ่ายทำกันอยู่ใช่ไหมแล้วก็ละครเรื่องลมพัดผ่านดาวที่โคจรกันมาประกบคู่กับพระเอกคู่จิ้นในตำนานติ๊กเจษฎาภรณ์
อา ค่ะ อุ๊ย
สองเรื่องนี้นะคะพี่อั้มบอกว่ากำลังเร่งถ่ายทำอยู่แฟนๆน่าจะได้ชมผลงานหนังก่อนส่วนละครเนี่ยปีหน้าได้ชมกันแน่นอนค่ะ
อืม
นอกจากนี้ค่ะพี่อั้มก็ได้ตอบโมเมนต์หวานๆกับไฮโซพกด้วยหลังจากที่มีภาพเขาไปลอยกระทงคู่กันก็ไม่แปลกป้าแฟนกันเนาะ
โอ้
ทำเอาแฟนคลับเนี่ยอดแซวไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็มีมุมสวีทบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะงานนี้
อืม
อืม
ค่ะพี่อั้มบอกว่ามีโอกาสได้ไปลอยกระทงล่วงหน้าเพราะว่าไปทานอาหารกัน
อ๋อ
แล้วงานนี้บอกเลย มีซีนขำวงแตกนะจ๊ะเพราะนักข่าวเนี่ยถามว่าอยากลอยกระทงกับคนนี้ทุกปีเลยหรือเปล่าพี่อั้มค่ะ
เอ๊ ย
ก็เป็นพิธีค่ะ ก็ไปร้านอาหารพอดีว่าที่ร้านมีกระทงอยู่แล้วก็เลยอุ๊ยขอลอยก่อน
อยากลอยกับคนนี้ไปเรื่อยๆไหมคะพี่อ้ำ
ก็ได้ค่ะ ไม่เขินไม่เขินหรอกแต่แบบไม่รู้จะตอบยังไงอะอ๋ออยากลอยกับคนอื่นอ้าวก็ไม่ใช่แล้วว่ะ
ก็ไม่ใช่แล้วว่ะ
ก็ดีค่ะดีค่ะ
ส่วนที่ไฮโซพกเพิ่งเปิดตัวธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะคะแล้วพี่อั้มเนี่ยก็ช่วยถ่ายคลิปโปรโมทใน
ค่ะ
IG อยู่บ่อยๆนะคะเราก็ถามว่า
อืม
ก็เข้าใจเลยว่าคนกันเองแต่ว่าโดนจีบเป็นพรีเซนเตอร์บ้างหรือยัง
เออนั่นดิ
พี่อั้มก็ตอบชัดนะว่าไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ
อะไรอะ
รถเขาขายดีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะคะ ส่วนเรื่องวันคล้ายวันเกิดเนี่ยพี่อั้มเขาเกิด5 ธันวาคมนะ
ค่ะ
เดือนหน้าเนี่ยมีของขวัญหรือยังพี่อั้มก็บอกว่าออกตัวเลยละกันปีนี้ไม่ขอของขวัญอะไรมากค่ะอยากให้ฝ่ายชายเนี่ยทุ่มเทกับธุรกิจแต่ถ้าจะเปย์อั้มก็ไม่ติดนะคะ
อืม เอ๊ ย
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้รับเงินเป็นพรีเซนเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็แซวเขาว่าชอบใส่เสื้อของเขามาแล้วขับรถเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆอะค่ะ ก็จะแซวเขาถ่ายรูปคนเนี่ยปีนี้อ้ำของงดของขวัญนะจ๊ะ ฮะ ก็อยากให้เขาพุ่งไปในกับการ ทำงานของเขาอะไรเงี้ยใช้จ่ายเยอะๆไปเลยของเราไม่ต้องมานั่นให้เราเลยเพราะเราก็พอหาเงินได้
คือไม่เอาเลย
ก็ถ้าได้ก็ดี ก็ถ้าได้ก็ดี แต่เราบอกไว้เกิดแล้วว่าไม่ต้องให้เราหรอกนะ
ไม่ต้องให้เราหรอกนะอันนี้ถ้าเป็น
บอก
อืมไม่ต้อง
เชอรี่นะ
ใครอะ
ให้
ไม่ต้องให้เราหรอกนะ
อา
ไม่ต้องให้เราหรอกนะเราก็ไม่ได้เหมือนกัน
ภาษากายกับภาษาพูดเนี่ยมันสวนทางกันเนาะคุณผู้ชมเออ
เออเนี่ยแหละ
พี่อ้ำเขามีความสุขมากมายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่
สิ่งของไม่จำเป็นแล้ว
จริง
เออคุณพกเขามาวินเพราะเขาอะไรเล่นเกมกับพี่อั้มได้ไงดวลกันได้ไง
<laughs> ไลฟ์สไตล์เดียวกันใช่ไหมล่ะ
เออไลฟ์สไตล์เดียวกันแบบนี้นะคะแหมเข้ากันดีจริงๆคู่นี้คุณผู้ชม
เออ ค่ะ
ไปต่อ